สวัสดีค่ะ เจนแคทนิดPJ คลิปนี้นะคะ เจนจะมาแนะนำวิธีการอัพชนาธิปจากแพ็คทีมชาติไทยกันค่ะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด 92 point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพชนาธิปให้มีค่าพลัง Overall สูงสุด และมี point เหลือไปอัพ Playstyle คือ อัพการจบสกอร์ 8 การจ่ายบอล 12 การเลี้ยงบอล 14 เกมลุก speed ต้น 8 ความเร็วความอึด 7 จะเหลือ point อยู่ 2 point นำไปอัพ playstyle เพิ่มนะคะ ชนาธิปจะตันอยู่ที่ 89 นำไปใส่ในทีมรวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ 92 เดี๋ยวเจเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆนะคะ อัพเลยค่ะ แล้วเราก็มาเพิ่ม playstyle จะตัน 99 ได้ 2 playstyle เลยนะคะ นำมาใส่ในทีมจะตันอยู่ที่ 92 สำหรับคลิปนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจนด้วยนะคะ บ๊ายบาย